สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้บึงกาฬนะคะ วันนี้พี่บัวเอาบัวบกโขดมามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เนี่ยจะเป็นบัวบกโขดที่ปลูกไว้นะคะ ตัวนี้โรย topper แล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้โรยนะคะ มันหลายกระถางโรยไม่หมด วันนี้จะมาอวดเพื่อนๆว่า ยอดมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย สีเขียวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลองเอามือนะ นี่นะคะ ตรงปลายนิ้วพี่บัวนะคะ กระจิ๋วหลิวนะคะ เป็นยอด แทงออกมานิดนึง นี่ยอดเขา ส่วนตัวนี้ก็แทงยอดเหมือนกันนะคะ สีเขียวเล็ก น่ารักมากเลยค่ะ เป็นยอดแรกของบัวบกโขดนะคะ ส่วนกระถางนี้ กระถางนี้น่ารักมากเลย สูงและ ได้สองยอดนะคะ กระถางนี้ ช่วงนี้กำลังเห่อบัวบกโขดนะคะ ก็เลยปลูกไว้เยอะเลย แต่ก็จะมีต้นเก่าๆที่ปีที่แล้วที่ ปลูกมานานแล้วก็ มันจะมีบางหัวที่มันฝ่อตายไป แล้วบางหัวก็ยังอยู่อยู่นะคะ สวยงาม ตอนนี้ก็มีประมาณสามสิบกระถาง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระถางเดิมนะคะ ตัวนี้พุ่มสวยมาก แต่ว่าหัวเขาไม่สวยแล้ว เพราะว่า มันมีตำหนินะคะ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้เก็บไว้ไม่ขาย สวย ตัวนี้ใบมันเหี่ยวไม่เป็นไร จริงๆเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ เป็นแต่พี่บัวเสียดายอยู่ตอนนี้ ถ้าเราเอาซื้อมาโดยที่มันยังมีตัวนี้ติดอยู่บางทีมันจะเหี่ยวแห้งนะคะ เราก็ตัดทิ้งเลยนี่ ตัดยอด ออกเลยค่ะ ให้เหลือเฉพาะหัว แต่ตอนนี้เสียดายเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ดู ตัวนี้ก็กำลังแทงยอดนะคะนี่ กระจิ๋วหลิวเหมือนกัน รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สั่งมารอบหลังนะคะ แต่ทยอยขึ้น ส่วนซองกระถางนี้ โขดใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ยังไม่งอกเลย ยังไม่มีวี่แววว่ายอดเขาจะแตกออกมาเลย อันนี้แตกแล้วหนึ่ง ส่วนนี้ก็ยังไม่แตก อันนี้หัวเบี้ยวนะคะ อันนี้แมลงอะไรก็ไม่โดนมาทำรังอยู่นี่เดี๋ยวเคาะออกนะคะ ตอนนี้ยังใจไม่กล้า เพราะว่าตรงนี้ถ้าเคาะออกมันจะมีหนอนอยู่ข้างในนะคะ หนอนที่มันเอามาสำหรับเลี้ยงลูกมันนะคะ เดี๋ยวจะตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระถาง ที่เอามาจากบ้านสวนนะคะ อายุมากแล้วประมาณ สามสี่ ปีนางก็อยู่แค่เนี้ย แต่ใบไม่ค่อยสวย เพราะว่าถูกทิ้งไว้ในเรือนเพาะชำ เพิ่งไปกู้ชีวิตนางมานะคะ นี่เดี๋ยวเอามาฟื้นฟูใหม่ ช่วงเขาฮิตพี่บัวก็เลยไปค้นหาในเรือนเพาะชำของตัวเองนะคะ ได้มาประมาณ เจ็ดแปด กระถางนะคะ แต่สภาพก็อย่างที่ โชว์ให้เห็นแบบนี้นะ หัวจะแบบ เสียทรงไปเลย บางตัวก็จะผิวไม่สวยนะคะ แบบนี้แตกไปก็มีนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาบัวบกโขด ที่กำลังแทงยอดมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะ ตามประสาคนกำลังเห่อนะคะ เดี๋ยวอัปเดตว่ามันแทงยอดออกมาสูงๆ ใบสวยๆ ก็จะถ่ายมาฝากเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามา คอมเมนต์นะคะว่าบัวบกโขดที่เพื่อนๆปลูก โตขนาดไหนแล้วนะคะ แบ่งปันกันได้ เพราะบางทีพี่บัวก็ เลี้ยงแบบถูกวิธีบ้าง ผิดวิธีบ้างนะคะ เลี้ยงแบบ ตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย